ยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี ทู เอ็กซ์ โสมเกาหลีและเห็ดหลินจือสกัดชนิดเจลบรรจุในแคปซูล สนใจสอบถามข้อมูลสินค้าหรือปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หรือตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะคะ และช่วงนี้ขอเชิญรับฟังนะคะ ข่าวสารดีๆจาก จี ทู เอ็กซ์ ค่ะ
โสมแดงตำนานแดนกิมจิ โสม สมุนไพรที่คนนิยมนำมาบำรุงร่างกายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยประเทศทางตะวันออกเชื่อว่าเป็นยาครอบจักรวาลช่วยเพิ่มพลัง โสมมีทั้งที่ขึ้นอยู่ในป่าตามธรรมชาติและที่มนุษย์ปลูกขึ้น ลำต้นมีความสูงประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร รากลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีรากแขนงแตกออกเป็นแฉกอ้วนกลม ลักษณะคล้ายทรงกระบอกสีออกเหลืองอ่อน เป็นพืชล้มลุกที่มีอายุยืนแต่เจริญเติบโตช้า นิยมนำรากมาทำเป็นยาสมุนไพร แต่กว่าจะนำมาใช้ได้นั้นต้องใช้เวลาเก็บรักษาถึง หก ปี ตามตำรายาจีนสมัยโบราณกล่าวว่า หากรากมีลักษณะคล้ายร่างกายมนุษย์มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีคุณค่ามากเท่านั้น โสมยังมีชื่อเรียกตามแหล่งกำเนิดอื่นอีกว่า โสมจันทร์ โสมญี่ปุ่น โสมเกาหลี โสมอเมริกา ผักกระโสม โสมไทย โสมดอกแดง แต่โสมที่นิยมใช้กันมานับพันปีคือ โสมเกาหลี ซึ่งเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยาอย่างแท้จริง เชื่อกันว่าโสมที่ดีที่สุดคือ โสมที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศเกาหลีใต้ เพราะเกาหลีใต้ตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางของซีกโลกเหนือ ซึ่งมีสภาพดิน ภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อมเหมาะแก่การเจริญเติบโต บริเวณเพาะปลูกที่ดีที่สุดอยู่ระหว่างละติจูดเหนือที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้ เกาหลีจึงได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกโสม และโสมเกาหลีก็ได้รับการพิจารณาให้เป็นโสมที่ดีที่สุดในโลก
ดูข่าวดีโสมเกาหลีไปแล้ว
ค่ะ